ปานเอา ดึงปรับมึงจะเอิงจะกินน้ำโร
ปรับเงินมันเจ๊เลยนะ
กินเอาหงกิน
โอ้ยนี่สิ รับเลยบรมสัน
เปียงมันเปียงกินนานี่เพน
เดี๋ยวพระโอ้ทาตุ่มเปียงกะสิ้นละ
อ๋อ รอลงเนาะอันนี้บ้าบ้าพ่อบะพ่อบะออยแม่นนะพ่อบะเดิดแม่นนะ
จ้าบาดเต้แกงสุก
ยังก็ อืม ยัง พอตำพลอยไปช่วยปองคนไอไปช่วยปองหน่อไม้ท่านผู้ชม หน่อไม้ได้มาเขาให้มาหน่อไม้สดๆจากสวนเลยดูสวยๆครับนั่นยายเพ็ญแม่ครัวประจำดูสิเขาปอกใหญ่เลย แต่ไม่รู้ตัวท่านผู้ชมเขาเขาเห็นเราถ่ายอยู่เขาไม่รู้หรอกเนาะ อ่า แม่เงินกินข้าวอร่อยจน
โกยนะบิโกยนะ
คุยโทรศัพท์
แต่ตะโบงมองไม่วิทอามิ ใบนี้โอนี่
ดูสิยาวมากเลย
ไม้หวานสวย
เออหน่อไม้
เมียตะบายกระดังบ่เมียตะกระดังก็ได้ โอ้บ่เมียตะกระดังก็ได้ สงสัยบ้างโหไป ไม่มีตะแซงกันจะพอทำเนี่ยสงสัยมีตะแซงกัน
เออกินตั้งแต่เต้นเลย
โทรปรับนี่ โทรปรับคิวสาวสิจุ้มค่ะ
หน่อไม้ได้ฟรี
เก็บเองนะ
เออนะ
ก็ให้ยายนั่นแหละยายชอบสะอาด
ยายสะอาดเกียเจือม
แช่นู่นผมเปีย
ตัวกูเช็ด
หมดอ้อยนี่หนู
อันนี้พันรานี่
เชลคือบะโมกิทาคาซิน
บริจาคโมกอยโมแม่นนะ
มีแต่เขาบริจาคไม่ได้ซื้อเลย
อืม
เยอะเนาะ
บ่บ่ทำเลยโอ้ยของ
นี่แหละที่เขา
เจ้าขับรอยเลยบ่ทับบ่บ่แม่นะ
ตีมันมา
บ่โยมนี่นะ
ใบดบเลย
จาแน่
มาไอ้หน่อไม้สวยงามมากเลยเขาให้มา
ขันนี้นะด่าสนมใจเจ้ามาเจริญ
มัดมามาโดนเรียก
นี่
นี่ไงนี่นี่ไงเดี๋ยวมันจะ
เพนอันนี้บ้านสงอหรือเผาสก่อนมันซื้อพ่อ
แล้วจ้ะ
มันคน <laughs> เป็นหนุ่มแล้วยังกินนมอีก
ปลาผัดมีติด ผัดมีไหม นั่งเลยไปหมด นี่ยังไปច្រើន นี่นี่เออมันอยู่สุดอ่ะ
มีวิธีปอกปอกแบบนี้ท่านผู้ชม
ច្រើន พง พงครูพงอือพอ
โอเคปอกเสร็จแล้ว นี่อันนี้อันนี้ใหญ่หน่อยล้างก็ปอก
สกีบตาเบียมามี
อืม นี่ไง วิธีปอก เอามีดเฉือนก่อนแล้วก็ค่อย เลาะเลาะเลาะอาบานโตเจงมันก็เลย นี่ อืม
วิธีฝานอย่างนี้มันเวียบอกเงี้ยนี่มาจังเจจ้าบอกพี่เดิมแค่โอ้ยกว่าจะนั่นจ้าเนี่ยนี่เจ๊ไปเงี้ยไปเป็นมุกก่อนมุกเยเลยนะ
อืม อืม เออแม่น ใช่
អាជុំទៅយក
แสดงสอจริง
มันមាន អុយលក់
แม่น เราเป็นจันกินเนื้อบ้างแต่ ก็นี่สเตย์ปล่อยโอ้
อ่า บอกกระติม <laughs> โอเค อ่าตั้ง
มันตัวท้ายตอนมี
เพียงเงียบ มืดหน่อยเด้อมันมัน
จะเลย
นี่บอกกระติม
เออนี่ก็กรอยชนะอมโพนะวิกมัดละไง
บีดเลย
ใช่แต่ปนออืมជួយគ្នាពីសិលថ្ងៃនោះទៅឃើញឯនោះជួយបនរួមគ្នាផងយើងខៀវក៏ប៉ែនោះហើយ
อ่า
ទៅនោះ
เนี่ย
អឺផងយើងហើយ តាមមិនឃើញពីសិលថ្ងៃនេះមកឃើញចេះសក់សាយើងជួយគ្នាជេងចេះហើយ ชื่นใจชื่นใจ ผัดหมี่
นี่ค่ะ
ผัดหมี่ กำลังอันนี้มันดะมะขามเปียกไรผัดหมี่ธรรมดาไม่ผัดไทย
ผัดหมี่ธรรมดาไม่ได้ผัด
ไม่ได้แบบผัดไทยเนาะสูตร
ไทยจ้ะ
อืม
โอ้
หน่อไม้หน้านี้กำลังเยอะ
ใช่เนาะ
อืม
เคยได้หน่อไม้กิน
ป่าหนูคำตัวแม่บิมลีนูหอยเหรอ
เป็นเลธรรมชาติปลอดสาร
เออปลอดสารไหมน่ะเปลว
ใช่ ปลอดสาร เรียกก็มันขม
อ๋อ
เออแล้วแต่ชอบ
แต่ไม่ไม่ใช่พูดถึงว่าพันธุ์นี้ปกติเวีย
ไม่ขม
ไม่ขมอยู่แล้วเนาะ
ไม่ขมเหมือนหน่อไม้ป่า
อืมมัน แต่ยังก็ต้องต้มแจงคลายเนาะแม่นต้มเชื่อมัน
ต้องต้มให้มันหลับปูเนาะบอกถ้าด่าเลยอย่างละวิ่ง
อ๋อ พอมีรสชาติแล้ววินโนคลาแม่นะ
เนี่ยไปหาเก้าอี้มานั่ง
เอาเออเมียนโอ้ย ដាក់គេជឿដល់មិនជឿខាងដែរឲ្យយកជីទៅយកមកជីទៅដាក់ ថាបី យ៉ាងផាត់មី
ปอกหน่อไม้ เดี๋ยวเอาไปต้มแล้วก็ต่อจากนั้นก็มาทำเป็นจะแกงจะต้มจิ้มแกง
យក ជឿมัน មកថង ទេ
จะเอามาจิ้มน้ำพริกก็อร่อยจะแกงก็อร่อย เอ๊ะเนี่ย หน่อไม้ท่านผู้ชม
នេះ
เนี่ยเขาสับเห็นไหมเขาสับทุกคนอืม เดี๋ยวก็ไปต้มอีกน้ำหนึ่งก็โอเคกินได้เลยจิ้มน้ำพริกก็อร่อยแกงก็แซ่บเนาะ แซ่บแอล
ที่เราไหน
มาพลอย
ที่ตัวเจ็บเมง
อ่ามีพลอยมูจีเฮา
เจ็บเมงบริการ
นายพูดมันนี่เลย
ដាក់ទៅហើយម៉ាញ់
ได้เว้ย
เออដាក់ជឿដល់มัน អ៊ំมันដាក់
แอปนี่
ใส่ผักค่ะ
ใส่ผักก็เรียบร้อย คลุกคลุกเคล้ากันก็ เสิร์ฟได้เลย
เติมได้เลยค่ะ อร่อยอร่อย
โอเค
มีเสียงออกไหมนี่
โอเคอันนี้กำลังตักใส่หม้อไปเสิร์ฟท่านผู้ชม นี่หม้อ
ไม่มีถั่วงอกนะครับถั่วงอกหมด
อ๋อไม่มีเหรอถ้าตรงนั้นด้วยโรยหน้ามันจะ
ถั่วงอกหมดค่ะมันเย็นแล้ว
ទៅអេใช่เลย
พร้อมเสิร์ฟเบิร์ด
แต่ผัดมีมุนบ่ฮะ นี่เอาทำ
มันต้องเคี่ยว เลือบ
ได้ที่อม มันติดแถวคือเขา
อืม อืม เมื่อกี้ทำอะไรบอกสิบอกตาหน่อย อืมมาข้าม
เข้าแข็งโป๊ก
เห็น จะเก่ง อืม
หม้อดำปื้อเลยลุง เออแกเป็นที่จะออกดำดำเลย
ยังไม่จูนใหม่ล่ะ จูนใหม่สิ
ไม่รู้จะทำก็ใคร กินคนเดียวเหรอหาที่กินก่อน ลม นี่มากินคนเดียวเหรอ
ยังไม่เสร็จหน่อไม้ท่านผู้ชมเยอะแยะเลย อันเบอร์ค่ะ <coughs> เพี้ยนดะชมอดาลิงพองใจมาซอง
คุณคุณมุ้ยอันนี้น่าซองเลยกับพี่
อย่าเพื่อเด้อค่ะอย่าเพื่อ
เจยืมซองมือฟองเดอร์ดะชมอยืมพอง
ประมาณสองฮะนี่
ยังเลยลูกมาผู้ใหญ่มาอืมโทษที่น่าจะ <laughs> ซองหนึ่งซองเก้าซองใหม่ไม่ส้มโรเหรอ
เออยับ
นี่ยา
เอาซองใหม่
ยานี่ละอ่อน
อันนี้คืนเอออันที่แกะแล้วผู้ใหญ่มา
เออนี่นี่แหกเลย
โอเค ดะยืมฮอนเดอร์เนี่ยอย่าลืมนะ <laughs> มีการกับเช่าอย่าลืมนะ
อ่าได้ นี่ตุงบันซี
อันนี้อย่าเพื่อเด้อ
เออเอาใส่ช้อนกัน เพื่อนนะเพื่อนนะ
เพื่อพลึมนะ
เพื่อ
แกงจืดจ้ามีแตะตอนเลย
เหรอ
อันนี้ก็น้ำซุปทำก๋วยจับค่ะ
มีส้มมันไม่เดือดมันอัน้
โอ
การ บ้าน
โหหน่อไม้มีกะละมังเลยเนอะโหเยอะแยะเลยเนาะ
ยาเนียดบ้านละห้อง
อืม โอเคท่านผู้ชมคงจะ
ตู้ละห้องยาเนียดฮะ
ยุติ
มันว่างเด้อแกใจมันว่าง
อืมเอามาอีกแล้วมะละกอยังไม่เอามาให้ ขอบคุณท่านผู้ชมนะที่ติดตามรับชม หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยก็คงขอยุติคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม <coughs> ก็คือหน่อไม้ก็คือมีผู้ใจบุญมาร่วมสมทบด้วยกัน ก็จะเก็บบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับ